สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับสองสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้กะ นิมนต์พระมาศาลาอยู่กลางบ้านเนาะจ้าเนาะ ให้อัน ไทบ้านเพิ่นได้ทำบุญเนาะ ตักอันใส่บาตรเช้านะจ้าพี่น้อง แล้วกะพระเพิ่นกะสิ เอาไปฉันอยู่วัดไผวัดมันเนาะ เพิ่นกะ พากันมาใส่บาตรจ้ะ นี่แหละศาลากลางหมู่บ้านนะจ้ะ บัดนี้ก็ซุ่มกรรมการเพิ่นก็เฮ็ดขนมแจกเนาะ สาวผู้ไทยก็แจกขนมซื้อขนมมาแจก เด็กน้อยแจกอันนี้นำจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือแนวกินที่วัดเต็มมาซื้อบาตรจ้ะพี่น้อง นะ คนก็ซื้อหลาย จ้ะ คุณน่ะแม่ลุงมาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ กิจกรรมวันปีใหม่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยก็แจกขนมกับแจกข้าวปุ้น ให้ไทบ้านพี่น้อง กันปีใหม่สาวผู้ไทยก็ซื้อขนมมาแจก กรรมการหมู่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดข้าวปุ้นแจกพี่น้อง ขนมจ้า <laughs> คนละถุงละถุงขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะ
เขาดาว
ขนม ฮะ เออ เออ คืออันนี้คือบ่ถือไปเอาแล้วได้แล้วบอกขนม คนละ ถุงพูนค่ะเอาไปพูนละ แม่จะเอาแล้วบ่ข้าวปุ้นนะ ขอบคุณหลายๆจ้า เอาแล้วบ่คำปั้นขนมเอาไปเถอะเอ้ยได้แล้วบ่เอาไปเถอะเอ้ยนำคนละถุง อ้ายเดสอะ เอาไปสามถุงไป เอาไปให้อันนั้นเด็กน้อยนำเอาไป คนละ
ปีใหม่แล้วร่ำรวย
ขอบคุณหลายๆคือกันเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เอาแล้วบ่ได้แล้วบอกขนม เอาไปให้อันลูกอันเพิ่นน้อยนำแน่ เอาขนมค่ะ
ไปแม่ไปเอาไปกระปุ้นนะ
เดี๋ยวสิไปเอาข้าวปุ้นอยู่มันยังอยู่บ่
เบิดละได้ทางผุนบ่มีละได้
โอ้นั่งผุนกระปุ้นนั่นน่ะผุนเบิดไปเอาเขา
ถือให้แน่อย่าฝาเอาอยู่ เอาถือไว้ให้แน่ เอาป้าหนูขนม
โอ้ขอบคุณหลายเด้อ
เออ
เอามาเอาแม่มาเอาแม่ขนมนะ
เลือกข้าวปุ้นเขานะ
โอ้
พูนทางผู้
เอาแม่
พูนพูน
ต้นมุนปะหนู
ขนมค่ะ เอาไปให้ลูกให้หลาน <laughs> พุ้นน่ะ เขาพากันเอาแนวกินพี่น้อง เขาอันพระเพิ่นเอาเมือบ่เบิด เพิ่นกะอันแบ่งให้แม่ออก เออ เออ ถ่ายคลิปถ่ายหยัง เออ เฮาก็บ่ทันได้ไหว้เด้ อ่ะ
เอาแม่ปลาร้าเขาได้เฮาเบิดแล้วบ่ ก็ได้แล้วบ่ข้าวปุ้น
อีแม่เอาแล้วเด้ ถามเราดู คนละเฮือ คนละถุง
คนละถุง บ่ได้ว่าเฮือนละ คนละถุง
เอ้า เออ บ่ได้ดอกทางนี้ เพื่อเขาซะ เออ
เดี๋ยวเล็กเอาแปะเอาก็บ่เอา
นี่เลย นี่เลย เฮ้ย นี่เฮ้ย
บ่ โอ้ย
รถหน่อยค่ะ
บ่ทันเขา ป้าซ่อนได้ขนมแล้วบ่ ฮะ
ได้ ได้ ขนมฝรั่งนะบ่
เออ เออ เอา ขนม <laughs> ขนมเคบกุ้ง ขนม
ไปล้างถ้วย
อ่ะ ใส่นี่ เออ เออ ไปเคี้ยวกรอบๆ แกรบๆ
ไปหากินอยู่หน้าอีกมื้อนี้ ไป ไผสิไปนำมื้อแลงมื้อนี้ กินบ้านนั้นยายบอนอีกมื้อนี้นะ
<laughs>
เขาดาวเมื่อคืนนี่กำลังฝัน พวกนี้ก็มาเว้าเว้าเว้าอยู่บ่
ม่วนคัก กิจกรรมปีใหม่
เว้าเขาอันนั้นเนี่ยเขาน้องนักเวก็ยายบอน
นี่ก็สิอันไหว้หลัก เออ หลักอันหมู่บ้าน ไหว้ขอพรเพิ่น เออ เออ ขอพรขอหยังเพิ่นพี่น้อง เออ นี่ล่ะ หลักเมือง เออ ป้าที สวัสดีปีใหม่เด้อ
จ้า จ้า
เออ อยู่ดีมีแฮง เออ อย่าเจ็บอย่าป่วย เออ คือดี โอ้ ขอบคุณหลายๆ จ้า เออ บ่ได้ไปหากัน
ไปที่ละมื้อนี้
บ่มีเวลาเลยป้าทีเอ้ย บ่ ค่อยผัดกินบ่เท่าใดคนน่ะ ย่านเมา ย่านเมาค้าง <laughs> ย่านปวดหัว เมื่อคืนนี้ก็กินอยู่ทงนาพู้นแล้ว เออ กับครอบครัวนี่นะ
อย่าไปเริ่มล้างจานเด้อมื้อนี้
<laughs> บ่ลืม สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณน้อง เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เออ
ร่ำรวยเหมือนกัน สุขภาพร่างกายแข็งแรง
นั่นแหละ อันนี้เราจะได้ที่สุดอะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง <laughs> เอ
เย็นเขาคิวเด้อ
อวยพรปีใหม่ให้กันพี่น้อง
ลงนะคุณนะ
อ้าว
โอ้ย
อันคุณป้าคนสวย
เขาออกคลิปยุ่งจะออกคลิป
คุณป้าคนสวยเพิ่นจะออกกล้องนำเออ
ไปเที่ยวปุ่นเนาะ
เออ เออ
บ้านเฮาตู้โฮมดีดีจริงๆ
ให้เพิ่นพากันไหว้ก่อนพี่น้อง เออ คลิปนี้กับฟ้าใบซำนี้เด้อจ้า ฝากกด subscribe ให้สาวภูไทคนมุกดาหารสวีเดนนำในเด้อจ้าพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า